ก็เปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Yamaha X-Max 300 รุ่น SP ใหม่ หรือว่ารุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ โดย Yamaha Motor ประเทศไทยนะครับ เปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ 2022 ในวันที่ 22 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ โดย Yamaha X-Max รุ่นพิเศษ หรือว่ารุ่น SP นะครับ จะมีสีเดียวนะครับก็คือสีเทาแลมโบ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 209,000 บาท โดยข้อแตกต่างระหว่าง X-Max SP แล้วก็ X-Max รุ่นธรรมดานะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ 1. มีโช้ค Öhlins มาให้นะครับ 2. มีเบาะสไตล์ Tech Max มาให้นะครับ 3. เรือนไมล์เป็นแบบใหม่นะครับ สีสันสวยงาม แล้วก็ข้อ 4 โลโก้จะเขียนคำว่า X-Max 300 SP นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เหมือนเดิมก็คือเครื่องยนต์ Blue Core 4 จังหวะ 1 สูบ 4 วาล์ว Single Overhead Camshaft นะครับ 292 ซีซี 28 แรงม้าที่ 7,250 รอบต่อนาที แรงบิด 29 นิวตันเมตรที่ 5,750 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อรับชมได้ที่งานมอเตอร์โชว์ 2022 นะครับ ซึ่งงานเริ่มวันที่ 23 มีนาคมถึง 3 เมษายน 2565 นะครับ สำหรับคลิปนี้มาสั้นๆ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ